นี่นะครับ <laughs> นี่ ครับตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟเพชรบุรีนะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวช่วงเย็นจะเดินทางกับขบวน262นะ กลับที่สถานีรถไฟปากท่อนะครับวันนี้ผมจอดรถไว้ที่ปากท่อนะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆสถานีในตอนนี้นะ นี่นะครับ การก่อสร้างก็ เดินหน้าไปเยอะแล้วนะคะ อีกไม่นานก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้ก็ ทำลิฟต์นะครับแล้วก็ สะพานลอยนะครับเมื่อกี้ผมเดินไปดูตรง ทางขึ้นลิฟต์นะตอนนี้ลิฟต์ก็ เหมือนจะใช้ได้นะครับเห็นมีเลข ขยับขยับอยู่นะ ตรงนี้เป็นตัวอาคารสถานีหลังใหม่นะครับ ครับตอนนี้ก็ยืนอยู่ หลังอาคารสถานีหลังเก่านะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับเป็นอาคารหลังใหม่นะ ทางด้านหลังนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องอาหารการกินนะครับ มีร้านค้าเยอะแยะเลยนะครับนี่ครับ ไม่อดแน่นอนนะครับถ้ามาที่นี่นะ รู้สึกเหมือนจะมีขบวนรถวิ่งมานะครับ ช่วงเวลาตอนนี้ไม่น่าจะมี ขบวนรถโดยสารนะอาจจะเป็น รถที่เกี่ยวกับการก่อสร้างทางนะ จะมารางนี้หรือเปล่านะครับ ที่สถานีเพชรบุรีนี้นะครับก็มี ขนมหม้อแกงนะเป็นอาหาร ขึ้นชื่อเลยนะครับของเพชรบุรีนะครับ ที่ราชบุรีก็มีก๋วยเตี๋ยวปลาราชบุรีนะครับ ปากท่อก็มีก๋วยเตี๋ยวแห้งนะปากท่อ แล้วก็ ชุมทางหนองปลาดุกก็มีข้าวกระทงนะ10 บาทนะ วังพงก็มีห่อหมกนะครับก็เป็นเอกลักษณ์นะครับของแต่ละพื้นที่นะ ก็เป็นเสน่ห์ของรถไฟไทยนะ นี่นะครับก็เป็นรถหินนะเกี่ยวกับการก่อสร้างทางนะ
สถานีกรุงเทพปลายทางสถานีหัวหิน ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารไปกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาทางที่2ครับ
ธรรมดาที่261นะครับ กรุงเทพหัวลำโพงนะ ไปทางหัวหินนะครับจะเข้าจอดนะครับ มาแล้วนะครับวันนี้ช้าอยู่13 นาทีนะครับ ถึงเพชรบุรี 13:11 น.นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีเพชรบุรีที่นี่สถานีเพชรบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีเพชรบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่2เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่261รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพ ปลายทางสถานีหัวหินครับ สำหรับขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่261เมื่อออกจากสถานีเพชรบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสำโรง สถานีหนองไม้เหลือง สถานีหนองจอกเป็นสถานีต่อไปตามลำดับขอบคุณครับ
มีขบวนรถกำลังจะเข้าจอดนะครับธรรมดาที่254นะครับ หลังสวนธนบุรีนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีเพชรบุรีที่นี่สถานีเพชรบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นลงที่สถานีเพชรบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถเทียบชานชาลาทางที่2เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา ขบวนที่254รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนไปทางสถานีธนบุรีครับ
ครับได้เวลาออกนะครับ
ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่254เมื่อออกจากสถานีเพชรบุรีไปแล้วจุดส่งผู้โดยสารที่สถานีบางจาก สถานีหนองปลาไหล สถานีเขาย้อยเป็นสถานีถัดไปตามลำดับขอบคุณครับ
นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับขบวน262จะมาถึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินทาง จากเพชรบุรีนะกับปากท่อนะครับ ค่าโดยสารก็7 บาทนะครับ ก็ขบวน262ก็มาตามเวลานะครับ ส่วนในรางที่1ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีขบวน พิเศษสินค้านะครับห่อวัตถุด่วนขบวนที่985นะครับเข้ามาจอดนะ เดี๋ยวพอขบวนรถเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะมีสลิงนะครับก็จะดึงตรงนี้เปิดขึ้นนะ ก็ทำให้ขบวนรถวิ่งผ่านได้นะครับแม่ เป็นความคิดที่สุดยอดจริงนะครับ ตอนนี้เครื่องกั้นลงนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ขบวน262มาถึงนะครับ ไปติดตามชมภาพบรรยากาศการเดินทางนะ จากเพชรบุรีถึง สถานีรถไฟปากท่อนะครับ นี่นะครับ <laughs> นี่ ไม่รู้ผู้โดยสารเยอะหรือเปล่านะครับ ขอให้ได้ที่นั่งหันหน้านะ เดี๋ยวจะได้รีวิว เต็มๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ มีผู้โดยสารมารอขึ้นเยอะพอสมควรนะครับ นะครับขึ้นขบวนรถก่อนนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีเพชรบุรีที่นี่สถานีเพชรบุรี
ครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนขบวนรถแล้วนะ ได้ที่นั่งฝั่งขวาพอดีนะครับฝั่งนี้ไม่โดนแดดนะ รอลีกขบวน985นะครับตอนนี้985มาถึงแล้วครับ สีไม่เอี่ยมเลยนะ4550นะ ก็เพิ่งกลับมาวิ่งได้ไม่นานนะครับ4550โอ้นี่พ่วงยาวเหมือนกันนะครับ สงสัยสินค้าน่าจะเยอะนะ จากเพชรบุรีนะครับไปถึงที่ปากท่อก็ ใช้เวลาประมาณ50 นาทีนะ โชคดีนะครับมีที่นั่งฝั่งที่ล่มนะ <laughs> เหลืออยู่ที่เดียวเลยนะครับจังหวะพอดีนะ เดี๋ยวสักครู่เราต้องไปเจอกับ171นะครับ ตอนนี้จอดอยู่นอกเขตนะครับ เดี๋ยวคาดว่าน่าจะมีการลีกกันนะ ก็เดี๋ยวจะลีกกับ171นะ ไม่รู้ว่าเราจะเข้าราง1หรือรางที่2นะครับ ต้องรอลุ้นอีกทีนะ น่าจะเป็นหนองปลาไหลนะครับ แต่เมื่อสักครู่เราจอดนานพอสมควรนะแสดงว่า ถ้าให้ผมเดานะครับ เราอาจจะเข้าในรางที่1นะครับอาจจะรอให้171เข้าในรางที่2ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ นี่นะครับ171จอดรอรางที่2นะ รถเร็วหลีกรถธรรมดานะ 205เยอะเหมือนกันนะครับผู้โดยสารนะ เห็นว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะออก อะไรนะเทศกาลนะครับ <laughs> ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะ น่าจะมีพี่น้องอิสลามเดินทางกันอีกเยอะเลยนะ รอห่วงนะครับ รอนานเลยนะครับ ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะ ก็เดี๋ยวออกจากบางเข็มนะครับอีกแค่สถานีเดียวนะครับเราก็จะถึงจุดหมายปลายทางนะ ที่สถานีรถไฟปากท่อนะครับ กำลังจะวางรางนะครับตรงนี้นะ ลักษณะเหมือนรื้อออกมากกว่านะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ <laughs> น่าจะวางนะครับเพราะว่าตรงนี้หินยังไม่ลงเลย เนี่ยครับรางเก่านะครับกำลังรื้อออกนะ ปากท่อนะครับ โอ้ร้อนมากเลยครับ ฝนไม่ตกมา2 วันแล้วนะครับที่ราชบุรีนะ จอดอีกทีก็ราชบุรีเลยนะครับ ก็เดี๋ยววิ่งผ่าน บ่อตะเคอนะแล้วก็บ้านคูบัวนะครับแต่ว่าอาจจะต้องไปหลีกกับด่วนพิเศษที่31นะครับ ไม่รู้ว่าที่บ่อตะเคอหรือว่าที่บ้านคูบัวนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ สถานีรถไฟปากท่อนะครับ อ๋อยิ่งใหญ่หลังเบ้อเร่อเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ